จ้ะ รับเข้าสองใบนะครับนี่อ่ะมาใบเฟส X มาเลยดีกว่านะครับ ใบนี้ครับเป็นหมวกกันน็อกมีแค่เพียงหกใบในประเทศไทย เพราะว่าทางศูนย์บริการนะครับเขานำเข้ามาแค่นั้นแล้วลูกค้าท่านเนี้ยครับเขาซื้อไม่ทันติดต่อมาซื้อทางผมด้วยแต่ นะครับผมไม่มี นะครับเพราะว่าผมเองก็ต้องเบิกศูนย์เบิกหมวกจากศูนย์เหมือนกันตอนนี้ผมไม่ได้รับสั่งแล้วนะครับไม่ได้รับสั่งเองแล้วนะครับแต่ว่า ก็ดูตามหน้างานนะครับดูตาม volume ครับถ้าสั่งทีละเยอะๆผมก็อยากสั่งเข้ามาเหมือนกันนะครับ สองใบนี้เข้ามา ceramic coating ครับแต่ลูกค้าครับเลือกเป็น โปรแกรมที่สูงที่สุดนะครับมันไม่ใช่ Super Hydro แล้วอันนี้คือกลายเป็น Cystal Dimention ทั้งสองใบด้วยนะครับ อย่างนี้ ใบนี้ครับลูกค้าเขาสั่งเอง เห็นไหม โอ้โหเป็นไง มีตาคุดนี่รู้เรื่องเอาอย่างนี้นะครับข้อมูลตรงนี้นะครับเรา เราให้ดูแค่นี้พอนะครับมันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาเขาพอใจที่เขาจะสั่งเองซึ่งหมวกใบนี้ครับพอจบพอจบเคสแล้วอะใบนี้ ประมาณ หกหมื่น บาท จบเคสจนถึงมือลูกค้านี่คือยังไม่รวมค่าทำ แล้วเราไม่ได้เป็นคนสั่งให้ด้วยนะครับโอเคพี่เขาค่อนข้างค่อนข้างเอาอะค่อนข้างลุยอะนะครับ เนี่ยอ่ะดูนี่นะดูนี่นะนี่คือหมวกมือหนึ่ง เบิก เป็นหมวกศูนย์โลมีคราบกาวอ่ะดูนะเนี่ยคราบกาวตรงนี้ครับ มันเป็นกาวจากทางโรงงานนะครับ AGV Pista ครับ เป็นหมวกที่ รูปทรงหล่อมากนะครับแต่นะครับในเรื่องของงานในเรื่องของ เอ่อนิดๆหน่อยๆที่มันจะต้องเจอนะครับหมวกมือหนึ่งก็จะประมาณนี้อ่ะลองดูแล้วกันนะอ่ะเราไม่มีเราไม่เราไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์กับเรื่องของแบรนด์แล้วกันนะครับมันไม่ส่งผลดีกับเราเราไม่วิจารณ์ดีกว่านะครับ ใบนี้เป็นใบที่เจ็ดในไทยทุกอย่างหลายๆอย่างนะครับเปลี่ยนไปจากเดิมค่อนข้างเยอะหมวกใบนี้เป็นหมวกยุโรปสเปคแต่ยุโรปสเปคของเขาอะครับไม่เป็น เอ็ม แอล เอ็ม เอส แล้วหรอ ความ ความยาวของหมวกกันน็อกสองใบนี้มันมีความต่างในเรื่องของ ไซส์เรื่องของ fitting เรื่องของ shelf ค่อนข้างที่จะมีความต่างครับ มันเลยทำให้เรา เห็นได้ว่าใบนี้ครับคือยุโรป อ่า point ของเขาก็คือเป็น forged ด้วยความที่เป็น forged เนี่ย forged เงาซึ่งมันมีไม่กี่ใบมันมีไม่กี่ลายแล้ว forged เงาใบนี้ค่อนข้างที่จะให้แลกเกอร์มาเยอะมากอยู่แล้วแต่ทีนี้เราไม่รู้เลยนะครับว่าแลกเกอร์เนี่ยให้มาแล้วมันเป็นยังไงให้มาแล้วฉ่ำไม่ฉ่ำหนาไม่หนาเยอะหรือน้อยแข็งหรืออ่อนไม่รู้เลยใบนี้เป็นการลงงานเราเป็นใบแรกเป็นครั้งแรกนะครับไม่น่าจะมีอะไรที่ต้องเป็นห่วง สิ่งที่ ควรจะโฟกัสเลยครับคือพวกน็อตพวกนี้แหละ น็อตพวกนี้ครับพอเวลาพังแล้วมันพังเลยวัสดุมันคือแมกนีเซียมพอเวลาพังคือพังเลยนะครับแล้วเบิกโรงงานน็อตตัวนี้แพงนะครับแพงแพงเลยครับตัวนี้เป็นไงดูเป็นฟอร์สนะฮะเดี๋ยวพลิกดูด้านในนะครับใบนี้คือฟูโตโร่ครับใบนี้เราเคยเห็นในไทยกันอยู่แล้วแหละ มีล็อตที่ผมนำเข้าประมาณยี่สิบกว่าใบประมาณยี่สิบใบครับล็อตฟูโตโร่ในช่วงโควิดด้วยนะครับหมวกใบนี้ก็ยังเป็นหมวกที่สวย ใน สายตาผมอยู่นะครับใบนี้มีชื่อว่า Forge Giotto นะครับผมไม่มั่นใจว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่าหรือผมอ่านตัวสะกดถูกหรือเปล่าผมอ่านเป็นภาษาอังกฤษนะบางทีเขาอาจจะเขียนเป็นภาษาอิตาลีก็ได้เพราะว่าอิตาลีเขาส่วนใหญ่จะเป็นประมาณนี้ครับเขียนอะไรไม่ได้ไม่ค่อยแคร์หรอกว่ามันจะเป็นสากลหรือเปล่าประมาณนี้นะครับแต่ก็ไม่ได้ติดอะไรนะครับ สังเกตดูดีๆตรงจุดนี้นะครับตัว ตัวแผ่นเนี้ยที่เขาให้มาตอนนี้เขาเป็นกระดาษแข็งแล้วนะเขาไม่ได้เป็นแผ่นที่แปะลงกับชิลแล้วนะ ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วก็ใส่มาตามหมุด tear off ด้วยไอ้หมุด tear off นะครับใส่แทนหมุด tear off ได้เลยซึ่งเฮ้ยเขาก็โอเคนะแต่ทีเนี้ยไอ้ตัวของกระดาษอะครับมันจะส่งผลให้ชิลเป็นรอยหรือเปล่าอันนี้คือผมไม่มั่นใจไม่ไม่แน่เลยอะไม่ไม่แน่ใจเลยอะแต่คิดว่านะ ถ้ามีการเสียดสีเมื่อไหร่อะครับแน่นอนครับอาจจะเป็น อาจจะอืมโอเค สองใบนี้ครับใบหนึ่งเป็นหมวกที่ใช้งานแล้วแล้วใบหนึ่งเป็นหมวกมือหนึ่งนะครับ แต่บอกเลยว่าพี่เขาสุดมาก สุดมันหมายความว่า คือพี่เขาก็รู้อยู่แล้วครับว่าถ้าของมันส่งมาราคามันก็จะสูสีกับในไทยคือเว็บต่างประเทศเนี่ยลองกดเองดูเนี่ยคุณจะรู้เลยว่ามันเป็นแบบ คือมันจะเป็นแบบ ราคามันเท่ากันทั่วโลกอ่ะหรือเผลอๆนี่แพงกว่าในไทยอีกนะครับแล้วแกรู้อยู่แล้วครับว่าแกต้องเสียภาษีแกโดนภาษีแน่นะครับหมวกกันน็อกหนึ่งใบครับบอกเลยนะว่าถ้านำเข้าแบบตรงๆนะครับเราไม่มีเราไม่มีช่องทางซิกแซกนะไม่ต้องทักมานะ นำเข้าแบบตรงๆครับภาษีเสียเต็มนะครับ เท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับ helmet นะ มันจะมีเรื่องจุกจิกอีกทำไมถึงต้องนำเข้าผ่านตัวแทนมันจะมีเรื่องจุกจิกอีกนะครับจุกจิกจริงๆมันเยอะมากรายละเอียดมันเยอะมากอ่ะโอเคครับ สองใบนี้นะครับเข้ามาทำโปรแกรม Cystal Dimention นะครับใช้เซรามิกอันดับสองของโลก มันมีความต่างนะครับมาพูดคุยกันที่หน้าร้านลูกค้าหมายถึงลูกค้านะมาพูดคุยกับเราที่หน้าร้านนะครับสอบถามรายละเอียดสอบถามอะไรหลายๆอย่างนะครับ ก็จึงได้คำตอบและผมก็ไม่นึกเลยว่าเขาจะไปตัวสูงสุดของทางร้าน เราพยายามบอกแล้วว่าพี่ครับใบนี้มือหนึ่งพี่เอาเป็นตัวฟูลไปเลยครับพี่ใบนี้เป็นมือสองนะมีรอยตรงโดนตรงนี้นิดหน่อยนะครับนิดเดียวนิดเดียวนะครับโดน chandelier แกบอกงั้นนะ แกบอกก็เอา full เลย เอา full ไปเลย ครับ ก็ตามนั้นผมได้หมด ผมจัดให้ได้หมดนะครับ เซรามิกดีๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวคุณจะเห็นผลมันเอง มันนี่เป็นหมวกมือหนึ่งเนาะ เราจะไม่มีการลื้อลื้อนวม เราถอดแต่ชิลนะครับจำเป็นที่จะต้องถอดสปอยเลอร์ AGV Pista ทั้งสองใบนี้จำเป็นต้องถอดสปอยเลอร์ครับ เพราะว่า <coughs> คือเราต้องทำให้มันใต้เนี้ยครับ มันจะมีอีกแล้วก็สปอยเลอร์เราก็ต้องแยกโค้ดนะครับ visor ครับเราก็ต้องแยกโค้ดให้เสียดายครับ พี่เขาเอา visor สีนี้มาจริงๆ visor ของตัว Futuro ครับก็จะเป็น visor อีกสีหนึ่งที่เป็นสีเดียวกับช่องลม ซึ่งเป็นสีที่สวยมากแล้วไม่มีแยกขายด้วยนะครับ ตัวนี้จะเป็น smoke คือจริงๆแล้ว visor ของเขาคือสลับกันแบบนี้ นะครับ แต่ไม่เป็นไรเรามายังไงเราเคลือบให้ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรายังต้องเจอกับพี่เขาอีกนะครับ อืม ดูสิ ดูสิ เป็นฟอร์สเห็นไหมเนี่ยคือแบบ มันคือฟอร์สร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ เออ แล้วดูอันนี้ดิ อ่ะฮะ จ้ะ ครับ ในเรื่องของแบรนด์นะครับ ในเรื่องของ performance ของแบรนด์ เราอาจจะไม่มีการพูดที่ใช้คำว่าเปรียบเทียบแล้วกันเนาะ มันเป็นการอ้างอิงก็มากเกินไปแล้ว มันก็มากพอแล้วนะครับ มันหมวกกันน็อกอะครับ ดีไม่ดี หมวกที่สวย สวย สวยเขาสวยเรา ดีเขาดีเรา มันมีความต่างที่ไม่เหมือนกันนะครับ ในแต่ละท่านเนาะ เพราะฉะนั้นครับ ถ้าอยากรู้รายละเอียดเชิงลึกถามมานะครับสำหรับ AGV Pista คุณถามผมได้เลยนะครับ ผมผมเองก็เป็นหนึ่งคนที่ ชอบเขามากๆนะครับ แล้วก็ใส่แบรนด์เขามาตลอดระยะเวลาที่ขี่รถนะครับ แล้วก็ airline ก็จะมีในส่วนของปีเก่าๆ ที่ผมเก็บไว้สะสมไว้นะครับ อ่ะ โอเคครับ ทางการทำความสะอาดของหมวกมือหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ ใบนี้เป็นมือหนึ่งใบนี้เป็นมือสองนะครับ แต่เราก็เป็นการฉีดเช็ดแหละ เพราะว่ามือสองจะใช้งานแค่ครั้งเดียวอะนะครับ มันก็เหมือนมือหนึ่งอะแหละนะ เดี๋ยวเราต้องดูด้วยว่าไอ้ตรงที่ปรับผิวด้านหลังเนี่ย เนี่ยไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงเนี้ย คาดว่าไม่ออกแน่เลยอะแล้วมันเป็นผิวด้านด้วยอะแล้วดูดิแลกเกอร์มันแหว่งไปอะตรงเนี้ย เนี่ยแลกเกอร์ด้านเนี่ยแลกเกอร์ด้านครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เราก็พยายามให้มันกริบที่สุดอะครับ เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ตามภาษาของหมวกมือหนึ่งที่มันควรจะเป็นนะครับ แต่โดยรวมนะ ภาพรวมนะ มันคือ Forge ที่สวยมีมิติที่ดีขึ้นมานะครับ Cystal Dimention นะครับ เป็นการใช้เซรามิกอันดับสองของโลกนะ แล้วเดี๋ยวคุณดูตอนจบ จะเห็นต่างนะครับ เห็นต่างจากนี้อีกนะ อ่ะโอเค มาใบนี้มีการปรับผิวแล้วนะครับ ทีนี้ในส่วนตรงนี้ที่บอกว่าโดนโดน chandelier กระแทกมาแลกเกอร์มันหลุดครับ ไม่สามารถทำอะไรได้จริงๆ แต่เดี๋ยวลอง coat ดูก่อนนะครับ บางทีอาจจะมองเห็นได้น้อยลงนะครับ แต่โดยรวมคือโอเคดีนะครับ ดีดีมาก ดีมากสำหรับฟูตูโร่ดูสิ จะเทียบยังไงอ่ะอ่ะ แล้วตอนที่เรา doff ตอนเรา doff เราก็จะ doff ด้วยวิธีนี้เนาะ เพื่อไม่ให้ฝุ่นมันเข้า ฝุ่นผงขัดมันเข้านะครับ อืม สวย โอเค เดี๋ยวเราไปเช็ดด้วย ไอ พี เอ ครับ แล้วก็ไป coat เซรามิกกันครับผม เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม ฉ่ำมาฉ่ำแน่ใสอะใสแน่ ที่เหลือมันคือมิติมุมมองและความลึก ผมให้คุณดูกับแสงธรรมชาตินะ ตอนนี้ประตูหน้าร้านผมยังไม่ได้เปิดนะครับ ที่มีแสงน้อยนะครับ ให้ดูใบ เอ่อใบเงาก่อนนะครับ แสงไม่พอกล้องก็จะกระตุกกระตุกหน่อย คุณดูจากมุมด้านล่าง AGV เนี่ย เขาจะมีเหลี่ยม เหลี่ยมคมล่องลึกที่ ค่อนข้าง จะเป็นอะไรที่โฟกัส มุมมองของคนนะครับร่องเนี่ยเป็นร่องหล่อของเขานะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับของเขาเนี่ยจะเป็นมุมแบบเนี้ย คุณดูแล้วกันว่าความใสความ ดำมันต้องใสอย่างเงี้ยมันใสจนเห็นผมได้เลยอ่ะ อ่ะฮะ ไม่มี swirl ไม่มีโฮโลแกรมไม่มี deep scratch ไม่มีใดๆทั้งสิ้นนะครับที่อยู่บนตัวหมวกนะครับแล้วผมจะบอกว่าเจ้าเนี่ย ใสมาก ให้แลกเกอร์มาเยอะครับแต่แลกเกอร์ไม่ได้แข็งนะ ต้องมีขั้นตอนและวิธีในการทำที่เรียบเรียงใหม่แทบทั้งหมดใบนี้เราลง ด้วยเครื่อง Mini Pulis ไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษขอโทษ เป็น ไอ บิท Nano เป็นพระเอกสำหรับเรื่องนี้เลยเพราะว่า ลงหน้าใหญ่ไม่ได้เนื่องจาก ช่องลมอะครับ สีเนี้ย เราไม่อยากดาบเลย เอาพูดตรงๆนะช่องลม AGV นะครับ หลายๆคนทำนะครับจะเห็นปัญหาของช่องลม AGV แล้วเดิมมาเป็นสีเดิมโรงงานมาถ้ามันพังเราสามารถจะซ่อมกลับได้ด้วยการที่ทำสีใหม่นู่นนี่นั่น แต่ไม่ต้องไปถึงขั้นตอนนั้นครับ เราเอาตรงนี้ให้จบดีกว่าเราดาบแค่เฉพาะจุดดาบเสร็จดึงออกเลยนะครับคราบกาวมันก็จะไม่ทิ้งถูกไหม แล้วก็จะมี รอยเดิมจากโรงงานมาก็จะประมาณนี้ตอนนี้เคลียร์ออกนะครับ คือมันสวยอะ สวยมาก ผม ผมกล้าให้ให้ให้ผมกล้าพูดได้เลยให้ค่าเขาได้เลยว่า ความกลอส ของเขาที่อยู่บนผิวหมวกนะครับ มีความคล้าย แอล ไอ อาร์ ซี นะครับแต่ อาร์ ซี จะแข็งกว่า <coughs> คำว่าแข็งกว่าในที่นี้ มันหมายถึงแลกเกอร์ที่แข็งกว่านะครับ แต่จบดีครับจบสวย จบสวยทั้งคู่ ใบนี้จะเป็น ฟูตูโร่นะครับหมวกผิวด้านจะเป็นการ พี ซี เอส ที่เฉพาะทางเฉพาะจุด และต้องเป็น ลักษณะการ พี ซี เอส ที่เฉพาะผิวด้านเท่านั้นนะครับ คนทำจะรู้ครับคนทำจะรู้นะครับ หมวกที่ปรับผิวกับไม่ปรับผิวนะครับคนทำจะรู้นะครับ มันดูออกนะครับ มิติมุมมองที่มันลึกขึ้นนะครับมันชัดขึ้นนะครับจากที่เคยเป็นขาวฟ้าๆนะครับตอนนี้ มันชัดขึ้นเยอะมากนะครับ ลงเซรามิกไปลงไปเท่าไหร่ซับหมดลงไปเท่าไหร่ซับหมดสิ่งที่ต้องน่ากังวลที่สุดกับเขาเลยนะครับ ก็คือเราจะไม่ทำให้ detail ของเขา หายหรือเสียหรือสูญเสียนะครับ ผิวด้านก็สามารถเคลือบเซรามิกได้แล้วเคลือบแล้วก็ประมาณนี้ไม่ได้เงาขึ้นมาผิวเงาจะยิ่งเงายิ่งขึ้นถูกไหมครับนั่นแหละคือเซรามิกสองใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม Cystal Dimention ครับใช้เซรามิกอันดับสองของโลกนะครับเป็นเซรามิกที่มีค่าความ gloss เยอะ และแข็ง และหนานะครับในตัว เขาจะเป็นเซรามิกที่จะบอกได้ว่า เอาไว้ keep ลายเซ็นแล้วกันมันต้องมันต้องใช้เซรามิกเบอร์เนี้ย มันถึงจะเอาอยู่อ่ะ อืม แล้วไอ้ตัว keep ลายเซ็นเนี้ยดันมาอยู่บนสองใบนี้นี่สิคุณดูสินะครับเป็น อะไรที่มีความ เป็นหมวกที่มี difference อยู่แล้วนะครับ difference ในเรื่องของ matte gloss นะครับ แต่พอจบโปรแกรมแล้วอ่ะ มันมีความหล่อที่แตกต่าง ใบนี้คือเงาคือเงาจริงชัดคือชัดจริง ใสคือใสจริงทุกอนูนะครับใบนี้ชัดจริงนะครับลึกจริงลองดูดีๆนะครับลองดูดีๆ ตามร่องพวกนี้โอ้โห โคตรกินอะโคตรกินโคตรเอาอะบอกเลยโคตรเอาอะเอาเซรามิกผมมากเลยอะ คือ สองใบนี้เข้ามาทำโปรแกรมเดียวกันนะครับพร้อมกันผมก็เลยต้องใช้ขั้นตอนที่มากกว่าเพราะว่าในการที่เราอินฟราเรดนะครับมันต้องใช้เป็นไฟเป็นแฟลชเท่านั้นนะครับสำหรับผิวด้านนะครับแล้วหลังจากเซรามิกเซตตัวดีแล้วเนี่ยมันก็จะมาดูกันอีกครับว่ามันเซตตัวดีหลังจากนั้นแปดชั่วโมงแล้วเป็นอย่างไร ก็ประมาณนี้ครับ ใสมาก โคตรใส ใสจริง นี่ก็ลึกจริง ใสอาศัยอยู่แล้วใบนี้ครับ ชัวร์แน่นอนนะครับ ลึกจริง เหลี่ยมคมร่องลึกเนี่ย ดูดิ มันชัดกลับมาชัดมาก ชัดมากครับ ทำแต่ภายนอกครับ ภายในไม่ได้ทำนะครับ ก็ถ้าภายในจะทำก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับสำหรับ พี่เนตรนะครับ เจ้าของสองใบนี้นะครับ บอกเลยพี่เขาสุดมากนะครับ แล้วรอดูครับ ลองดูครับ ลองดูครับ โช้คหน้าที่เป็นกระบอกคาร์บอนนะครับ <laughs> ชุดนั้นแหละ เอส พัน สีดำคันนั้นแหละ นั่นแหละคือเจ้าของหมวกสองใบนี้ บอกเลยว่า มันเกินคำบรรยายอะพี่ <laughs> มันเกินคำบรรยายไปแล้วอะนะ เออ เอาไว้ เอาไว้ถ้ามีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวรถแกให้ดูนะครับ ถ้ามีโอกาสนะ ก็รถแกทำเยอะแยะ ทำเยอะมาก ทำล้นมากเลยครับ ก็ ครับ หมดตังค์ไปเป็นเจ็ดหลักนะครับสำหรับรถแกนะครับ แล้วดูหมวกดิ ไม่แปลกเลยที่ทำไมแกถึงกล้าที่จะสู้ กล้าที่จะสู้กับเจ้าใบนี้ในเรื่องของภาษีในเรื่องของต่างๆนานาที่จะต้องที่จะต้องที่จะต้องผ่านมันไปนะครับ แกจ่ายเงินกับใบนี้ไปหกหมื่นกว่า เราแบบโอ้โห พี่ พี่เยอะมาก พี่เยอะจริง ครับ อืม งานเจ้า AGV Pista GP RR ใบนี้ สองใบนี้นะ ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ